กันนี้ต่อจากนี้ไปก็จะกล่าวถึงเรื่อง หลัก จิตหลักใจหลักที่เฮาพึงพึ่งอาศัยอยู่ในโลกปัจจุบัน เพราะแต่ละแห่ง แต่ละท่านแต่ละคนก็จะต้องมีหลัก หลักทางโลกซึ่งเฮาก็แสวงหาเกี่ยวกับการทำมาอาชีพต่างๆเราก็พยายาม ทำกันอยู่ทุกวันเวลา เพื่อให้ได้มาถึงทรัพย์สมบัติมาบำรุงเลี้ยง ครอบครัวและฐานะความเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้น แต่ยิ่งคนนั้นในระยะเดียวกันเราก็จะต้องประพฤติปฏิบัติในด้านธรรมะเพื่อให้เป็นหลักจิตหลักใจ อันนี้หลักทั้งสองอย่าง นี่เป็นความจำเป็นในชีวิตของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในโลก แต่หากต่างคนต่างพยายามประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้น ในตัวของตัวเองแล้วก็จะเป็นคน เป็นคนที่เกิดขึ้นมาได้กำไรในชีวิตของเฮา คุณภาพในชีวิตของเฮาก็สิดีขึ้นทั้งสองด้านสองฝ่าย และในส่วนทางโลกอันนั้นก็ให้ได้มาในทางที่ดีที่ชอบ ประกอบไปด้วยศีลธรรมบ่ได้เบียดเบียนเอารัดเปรียบตกทิ้งวิ่งเล่าผลสะดมของผู้อื่นมา ได้มาโดยลำพักลำแรงอาบเหงื่อต่างน้ำได้มาด้วยความพยายามของเฮาการเหตุการทำของเฮาได้มากก็เลยก็ยิ่งยิ่งดี พระพุทธองค์คนก็บ่ห้ามบ่ได้เฮาพยายามทำตามกำลังศรัทธาตามกำลังความสามารถหรือมีปัญญาเฉลียวฉลาดแก่และก็ว่ากันไป เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติซึ่งโลกเขานิยมกัน มีหลายก็ได้ทำประโยชน์หลาย ห่วงสวงใหญ่โตไปยังผู้คนนี้ เงินทองหลายๆเป็นเศรษฐีคหบดีกันกับมีหลายได้ทำประโยชน์ส่วนใหญ่ ระยะเดียวกัน ก็พยายามทำประโยชน์ในด้านภายใน เพราะว่าเฮาว่ามันเป็นเรื่องมากเพียงแต่แค่รักษาร่างกายอย่างเดียว รักษาฐานะความเป็นอยู่อย่างเดียว แต่ถ้าถึงเรื่องธรรมะของพระพุทธองค์ก็ว่าไอ้เรื่องเหล่านี้ เป็นสักแต่ว่าเป็นปัจจัยการอาศัยอยู่ระยะหนึ่ง พอถึงระยะมันก็ไปของมัน แม้แต่ร่างกายของเฮาก็ทำนองเดียวกัน ฉะนั้นต้องหาหลักหลักใจไว้ส่วนหนึ่งซึ่งเรียก เรียกว่าเป็นธรรมะหรือหลัก หลักในด้านภายใน เราบ่มีสิ่งเหล่านั้น ก็ จิตใจของเฮาก็เลย บ่ค่อยดีหรือบางทีมีเหตุมีภัยเกิดขึ้นในด้านภายนอกอย่างที่พูดกันมากกล่าวกันมา แต่ของเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮาทุกคนที่เกิดขึ้นมาอยู่ในโลก ก็มีหลายผู้หลายคนก็มีระเบียบประเพณีในการอยู่ร่วมกันในการสังคมอยู่ร่วมกันในหลายคน ทั้งมีผู้น้อยทั้งมีผู้ใหญ่ปฏิกิริยาซึ่งแสดงออก ในการ มีมุมมีขนาดหลายๆควรทำแบบใดวิธีใดหลักการสอนได้หมดแล้ว แต่มันธรรมะก็มีในทางฆราวาสซึ่งสอนในจริยธรรม รู้จักเคารพนอบน้อมซึ่งกันและกันรู้จักผู้น้อยผู้ใหญ่ รู้จักผู้ใดมีคุณบ่มีคุณ แต่รู้จักคุณเท่านี้ก็ยังดี แต่เรื่องเมื่อนี้ก็เกี่ยวกับปฏิกิริยาทางนอก แสดงว่าเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความเมตตาปราณีสงสารซึ่งกันและกันในฐานะที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ร่วมกัน แต่ถึงระยะตามวิสัยของสังขารก็จะแปรเปลี่ยนไปตามเรื่อง อันนี้สหายที่ที่หน้าไปเยอะขนาดมันก็บ่ใครเดือดร้อนวุ่นวาย ตอนนี้หลักการภายนอกต่างคนก็ต่างสนใจกันอยู่แล้ว ตอนนี้ที่กล่าวถึงในเรื่องภายใน ซึ่งมันเป็นนามธรรมในแก่จิตใจของเฮา ร่างกายก้อนนี้ก็สักแต่ว่าเป็นเรือนร่างก็จะเคยพูดให้ฟังมาแล้วเป็นเรือนร่างของจิต หรือเป็นเรือนของจิต ว่าจิตว่าใจว่าหยังเอาแต่คนจะว่าแต่เฮาบ่เห็นตัวมีแต่ซื่อ แต่มันมีลักษณะอาการซึ่งแสดงออกอยู่ในร่างกายของเฮาทุกผู้ทุกคน เป็นเรียกว่านามธรรม หรือของมันไม่รู้ แต่หันมีความรู้สึกคิดนะชื่อคือกัน สิ่งนี้แหละซึ่งพระพุทธองค์คนพยายามสอนหนักสอนหนาเน้นหนักมาก เพื่ออยากให้ประพฤติปฏิบัติกันให้ดี เพราะคนเฮาที่ดีเลยก็ต้องอาศัยตัวเหตุใหญ่คือตัวมหาเหตุตัวนี้คือจิตใจ ของทุกส่วนที่มารวมอยู่ในตัวของเฮาเนี่ยก็ต้องมาจากจิตใจ จะได้สิ่งสมบัติพัสถานทั้งนอกหน่อยๆหลายๆก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเฮาเนี่ยความฉลาดเฉลียวความ มีปัญญา ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงว่าเป็นของจำเป็นในชีวิตของเฮา ถ้าหากผู้มีทางนอกหลายๆแต่ว่าจิตใจบ่มีศีลบ่มีธรรม มีการประพฤติปฏิบัติ ไปบ่ถูกต้องตามทำนองของธรรมของพระพุทธองค์แล้วก็บ่ใครทนทานแล้วก็ฉิบหายไปโดยวิธีการต่างๆ เพราะไอ้เรื่องสั่งไอ้เรื่องสั่งแต่เป็นเรื่องของที่บ่ดี กรรมมันนั่นแหละเป็นผู้ นำสนองอยู่ตลอด ลำบ่น้ำก็ ของเหล่านี้เขาจะเอาไปบ่ได้แหละเป็นเครื่องใช้ยุทธริยะในโลกปัจจุบันร่างกายก่อน แต่สิใช้ไปในทางที่ดีผลมันสิสะท้อนกลับไปสู่ข้างหน้า หากกลับมาเกิดอีกข้าวหลัง เพราะว่าทางพุทธศาสนาเพิ่นว่าสอนให้ทำมาเกิดแต่เฮาสิเชื่อหรือบ่เชื่อ ท่านนี้ต้องพิจารณาทดสอบอยู่ในตัวของเฮาอีกว่าได้เกิดหรือบ่ได้เกิดนั่นเอง อันไหนไปอันไหนอยู่อันไหนยัง ความดีมันก็จะต้องส่งไปในด้านการปฏิบัติความดีคนที่ว่าพอเห็นไปทำบุญก็ได้บุญเท่าไหร่บางคน มีแต่เสียของคนมั่งแต่ของข้างนอก แต่ปฏิบัติธรรมก็จังได้อะไรคันมูลูกเต่าล้านเหรียญถามก็บ่จังน่าเสียวล่ะ จังน่าสิตอบเพราะว่าจังได้อันใด แต่แล้วมันมีส่วนใดอยู่ของเฮามันยังมองบ่เห็นเพราะมันเป็นของละเอียดมันเป็นนามธรรม เฮาสังเกตมันง่ายๆอย่างที่กับเรา ลักษณะของคนเฮาที่เกิดขึ้นมาเป็นคน เป็นตระกูลเดียวก็ตามเป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันก็ตามหรือคนละทั้งบ้านทั้งถิ่นก็ตาม แต่ละคนจะต้องการอยากให้ดีหมดทุกคนต้องการอยากให้บ่มี บ่อยากให้มีความสุขความอยากมีต้องการอยากความสุขมีความสุขความเจริญมีทรัพย์สินเงินทองหลายๆมีปัญญาเฉลียวฉลาด แม้แต่รูปพรรณสันฐานเนี่ยก็ให้ ให้สวยงามปราศจากปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ใดก็มีความต้องการอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เป็นไปต่างกัน อันนี้เขาว่าที่เป็นมาจากเหตุอันหนึ่ง บางคนร่างกายก็บ่สมประกอบมีกำลังอวัยวะก็บ่ครบครันคือหมู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจในร่างกายของเขา อันนี้ก็ต่างกันแล้ว แต่ตัวเจ้าตัวของเขาก็ ไม่อยากให้ต่างกันอยากให้ดี บิดามารดาก็อยากให้ดีหมด บางคนเกิดจน จมจนดาพอดาแม่ว่าสร้างตัวมาเป็นคนแบบนั้นดีที่นี่ ไอ้คนขาขาดแขนขาดหูหนวกตาบอด พออันพันยังโรคไข้ไข้เจ็บไปจำเป็นโรคที่ร่างเกียรติเป็นที่อะไรก็ไหนมึง ของมันนี่ไผต้องการจะเกิดแต่แล้วมันเป็นเรื่องเกิดขึ้นในคนนี้ อยู่ในตัวบางคน อย่างในบ้านหนึ่งเมืองหนึ่งเกิดมามีบ่น้อยก็หลายประเทศหนึ่งก็หลาย โดยเฉพาะอย่างเมืองเฮาเนี่ยก็หมู่ตามีตาใส่บ่ได้อยู่กันหลายหมื่นหลายแสนคนอยู่ มีแขนมีขาใส่บ่ได้อยู่กันหลายหมื่นหลายแสนคนผู้ให้เป็นผู้มาแต่ง เขาก็คืออย่างดีผู้คนอยู่แหละ บางคนก็เป็น คนเสียประสาทเป็นว่าเป็นใบหน้านับประกาศ ร่างกายบ่สมประกอบคือหมู่ใส่เอียงก็บ่ได้ แต่เรื่องเหล่านี้สาเหตุเป็นมาจากการกระทำของเขา บ่แม่นผู้อื่นมาเฮ็ดให้เด้ บ่แม่นผู้ใดเอามามาเอาเอาส่งมาให้บ่แม่นผู้ใดบังคับให้เฮาเอามา เฮาก็บ่ได้ไปเรียกร้องบ่ได้ซื้อไปหาบ่ได้ปรารถนาจะเกิด แต่แล้วมันทางเป็น แต่นั้นเพิ่นจะว่ามันเป็นมาจากการกระทำของเฮา การกระทำทางไหนคือการบำรุงเหตุการกระทำทางกายอย่างหนึ่งทางวาจาทางใจ แต่ตัวใหญ่มันมันอยู่ในใจหั่น ทำไปแล้วผลมันจะต้องมาส่งต่อให้รู้จัก ว่ามาจากกรรม และมีการกระทำในชาติใดภพใดมุมใดเกิดอยู่มุมใดแก่ใด อันนี้เขาเสียหัวจากถ้าหากเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมะ อย่างพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นประพฤติปฏิบัติเพิ่นรู้นี่แหละของเรานี่ว่าแม้แล้วมันเกิดขึ้นเองมันต้องมีเหตุ เหตุก็คือเฮานี่แหละเป็นผู้ทำเอง แต่ซึ่งเฮาบ่ต้องการแต่มันทำนี่ เกิดขึ้นมาอยู่ในตัวของเฮาเอง แต่เรื่องเหล่านี้พระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้หมดแล้ว วิธีการที่จะประพฤติปฏิบัติให้รู้ของเรานี่เพิ่นก็สอนไว้หมดในด้านธรรมะ ธรรมะขันใดขันต่ำขันกลางขันสูงสอนมันมีขันธรรมดามีขัน กลางก็มีขันลุกคิดก็มี มันเกิดขึ้นโลก ผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ยจะต้องเป็นผู้รู้อีก ถ้าหากเขาบอกว่าปฏิบัติในด้านจิตใจเขาก็บ่เห็นอันนี้แหละเป็นเป็นหลักจิตหลักใจส่วนใหญ่ แต่ทุกคนก็ต้องการอยากให้ดีเลยเกิดขึ้นมาบ่มีผู้อิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวร ไม่ผู้ใดทำร้ายผู้ใดก็ซื่อสัตย์สุจริตเคารพนอบอย่างนี้แต่สื่อเสียงก็ว่าดี อันนี้ก็เรื่องจากการประพฤติปฏิบัติการกระทำทั้งนั้น อย่างผู้คนเกิดขึ้นมาในกองเงินกองทอง กองยศกองศักดิ์อย่างเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือเศรษฐีข้าบดี เพิ่นก็จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติสร้างความดีมาบ่น้อย เพิ่นจะค่อยมาเกิดมีความสุขนั่นแหละ แต่บางคนผู้ที่พอดีก็ยังว่า แต่แล้วทุกคนที่เกิดขึ้นมาจะดีหมด ถ้าหากเขาต้องการอยากประพฤติปฏิบัติดี ก็ให้ระวังในเรื่องการเปิดพ้นทางโลกเกินไป โดยบ่ได้คำนึงถึงหลักศีลธรรม บ่คำนึงถึงศาสนาว่าคนมีเมตตามหากรุณาใหญ่โตเรื่องอะไรได้มอบ หลักการวิธีการให้เฮาได้ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เผลอเลิกก็ไปบางครั้งบางคราวฉะนั้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเป็นห่วงยังมูเลี้ยงเลี้ยงหน่อยเกิดไม่ เป็นขยังของแข็งบ่ยังหนาได้หลัง ว่ามันม้วนแล้วก็ไม่เลือกไปหลด แต่ได้รถเรื่อยๆกับที่รถมันนิ่งซึ่งซื่อตำหน้าตำหลังเคยใช้ได้เป็น แต่แล้วมันก็เดือดร้อนเจ้าของเองฮะล่ะ ความจริงก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทั้งละอย่างทั้งละทั้งการคนหามไว้ กฎจราจรเป็นรูปและวิธีและระเบียบเป็นผู้สอนไว้เพื่อตัวของเขาเองไม่ว่าเพื่อเพิ่น เพื่ออยากให้อยู่ดีกินดีมีความสุขความเจริญไม่อยากให้มีเหตุมีภัยต่างๆเพิ่นป้องกันในบทระเบียบวิธีคนมงคลหมายว่าไว้เพื่อต้องอยากให้ประชาชนนั่นละดี พระพุทธองค์ก็อยากให้พวกผู้ที่เกิดขึ้นมาประพฤติปฏิบัติศีลธรรมอยากให้มีความสุข ความหมายเพิ่นเพิ่นเรียกว่าเป็น พระมหากรุณาเมตตาในหลวง ผู้บ่ทันเกิดหรือผู้ที่มาเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ทุกประเภทเขาต้องการอยากให้ดีหมด ความหมายของเพิ่น แต่ตัวเขาเขาบ่รักษาตัวของเขาปล่อยไปตามอารมณ์ของใจ ไปตามเรื่องบ่จังหน้าจังหลังสำคัญกับพวกทารก น้อยๆว่ามันจะภาษานี่แหละ พ่อนั่งเป็นพ่อยังกินหมดเลย จะเป็นยาพิษยาพิษยังจะต่ำ เอาพ่อกินนั่นแหละเป็นใหญ่ซ้ำยิ่งนี่ แต่ว่ามันน่ากินหมอบ่บายมันเราท้องทับไม่ก้อนท้องหัวเนี่ยบายพวกมันน่าเอากับหม้อเลย คิดรอดแล้วจะกินนั่นแสดงว่าไม่ปัญญาเนี่ย อันผู้เป็นไม่ปัญญายังคนเราอยู่เอาคนเราไปเจียง่ายไปจัดการเป็นเครื่องประดับประดาขายให้นั่นเท่าไหร่ แต่แล้วมันไม่เกี่ยวหรอก มีผู้ถึงว่าลิง การเห็นกล้วยสุกก็เจียงน้อยญาติเอาก็ให้กันญาติเอา มันเห็นแค่กินลักษณะของผู้มีปัญญาก็ทำนองเดียวกัน เห็นธรรมะ พ่อพ่อกันก็ เห็นก่อนทำทำใจว่าจะไม่เห็นทำลิง นี่จะเห็นแต่แค่กินมันมันไม่ใช่ไรมันไม่ใช่ดี มันเลยคำนึงถึงบาปถึงกรรมหรอก มันเลยคำนึงถึงบุญถึงบาปเอาไปลดทีนี้บางคน มาจะได้หลายเอาลดเลยมาตั้งแบบนี้ก็ตาม ที่แย่ง ชิงมาจากตัวของเขา ถ้าเขาตายที่เป็นรัฐญาติเอาของเขาก็พูดไม่อยาก ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละวัดพระพุทธองค์ทูลถามเกิดปัญหาใหญ่โตอยู่ในโลกปัจจุบันนี่ก็ไอ้เรื่อง โทษบ่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง แหน่อยู่ในโลกในศาลแหน่อยู่ใน คุกในตารางจะไปตายฆ่าคุกฆ่าตารางกันนี่ เลยยิ่งเฝ้าตายก็หมด คือเขารู้สึกตัวเฉยเลย อาศัยแค่ความอยู่ความโทษกินเป็นอันเดียว บ่ได้คำนึงถึงหลักศีลธรรมแต่ศีลธรรมเนี่ยมันเป็นของประจำจิตใจ เป็นหลักคิดว่าใจที่นำไปใช้หลายชาติหลายภพที่มันมันตัวระยะแคบเดียวยังเงื่อนต้อง นี่เราไปซื้อแล้วก็บัดความหลด คุณธรรมจะมาเกิดขึ้นกับจิตใจหนูมัน ถือว่าเป็นของ ของเขาเนี่ยใส่เลยน้มน้ำเนี่ย เป็นยังไงคือหัวจักว่า ยกตัวอย่างอย่างว่าสมมติว่าเขาพยายามพุทธจิตใจให้รู้เช่นสิ่งเหล่านี้ เห็นอะไรยังสิรู้ ล่องเขาปฏิสนธิเบื้องตามแบบ ในด้านสมาธิแต่บ่ได้ว่าสมาธิ เขาย้อนหลังไปแต่เขาเข้าสู่ปฏิสนธิเขาในท้อง ในขั้นของมารดา อันนี้เลยไปถึงคุณกันเลยเพราะมันจิตดวงเดียวกับมันต่อเนื่องกันมา ว่าเขานั่งอยู่นี่แหละแต่ก่อนมาก็เถยยังพุทธองค์คนละเพราะว่ามาจากงานจากนี้ไล่เข้าไปจนมาจากจากขั้นมารดา ต่อจากขั้นมารดาปั๊บมาจากไสอีก คนก็ มาหาเข้า หูจักจิตใจของเขาแล้ว ทั้งรู้ทั้งเห็นพร้อมด้วยหูจักลักษณะการแล้ว น้ำจิตใจด้วยเนี่ย ย้อนหลังไปมันมาจากไหนก็เลย เราจะรู้ถึง ความเป็นมาจากบุพเพแต่ก่อนเราจะเกิดไหนแก่ไหนมาจากไหนไหนสั่ง กรรมหน่อยหน่อยใหญ่ๆสำไรเลยผลสำไรคน ทำในชำนาญบางอย่างของพุทธองค์ นั่นแหละใส่ผู้อื่นไปเลย กรรมทำไรตัวเจ้าของทำเองเลยกรรมหน่อยหลายเป็นเลย คนมองเห็นชัดเบิดเพราะว่าตาของเพิ่นมันเห็นจิตใจ เรียกว่าตาธรรม ตาเขาเห็นใจเลยแต่เห็นบาปเห็นบุญพร้อมหมด ถ้าพ่อท่านเห็นตัวลักษณะอาการของใจก็เรียกว่าจะพ่อพ่อท่านเห็น แต่แรกก่อนนี้เราต้องเขา ที่หน้าเนี่ย เขาคนเรียกว่าเขาไปต้นที่ย้อนหลัง ที่หน้าไปบนหัวมันก็เห็นเห็นโทษเห็นกรรมไม่ยิ่งอย่าง ฉะนั้นพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์ โอ้ยอันนี้มันต้องวิ่งเพ่นหามาจะกับจะกันนู้บางคน อยากมาเกิดมันก็ว่าพ่อที่เกิดเลยหายากหาว่าเกิดหายากกว่าเงินในโลกปัจจุบัน หาบิดามารดาหาผู้ที่ถูกจริตนิสัยกันมุมในแก่เลย แต่เขาสิรับหรือบ่รับยากก็ไปหาสมัครงานตรงนี้ เพราะมันว่าไปผู้ใดก็สิเกิดโลด มันต้องคิดใจมันต้องถึงกันมันต้องรู้เรื่องของกันและกันแต่การติดต่อเป็นเรื่องว่าสติ สติคือเป็นการติดต่อเนี่ย จิตวิญญาณเนี่ยมันไปติดต่อกันที่ไปเกิดน้ำพ่อแม่ผู้ใดผู้ใดผู้ใดไปเกิดมาจากสัตว์จากภพอะไรเรื่องว่าเนี่ย ว่าจะเฮาเห็นจิตของเฮา จิตมันพิจารณาเป็นตัว แต่ตอนนี้ในระยะนี้เราย่อๆสมมติว่าเฮาสมควรเขาจะเกิดเป็นมนุษย์ โดยมากผู้ว่าสมพอที่เกิดคืออยากมาเกิดหรืออยากเกิดให้ก็ยังเงินเยี่ยน แต่ว่าที่ล้นวนไว้ว่าจะกลับจากกันมาแล้วไม่ได้เกิดเป็นคนเกิดเมื่อนั้นเราตายก็ตามจะมีผู้ยัง เพราะว่าได้ว่านี่ว่าได้เกิดมันวนมารุนหลายฐานหลายภพคนถูกทรมานมาจากสัตว์จากกลับจากกันมาแล้ว เกิดที่มาเป็นยังไงก็ตามว่าสมบูรณ์แบบยังไงก็ตามไปก็อยากเกิด มันวิ่งหาทางเกิดคือยังคิดใจของคนคนนี้ เพื่อวิ่งไปหาเพศตรงกันถามยุ่งเกิดไม่ได้ยืด อยู่มุมไหนแค่ไหนก็เอาหมดมันคือเชื่อทั้งวันทั้งคืนในเรื่องของจิต ว่าจะพ่อกันเกิดนั่งกันหลดทั้งดีทั้งไม่ดียังวุ่นวายกันเรื่องเกิดเป็นเป็นโลกเอ็นโลกเลยยังยังโลกเขาเป็นแบบนี้ แต่เรื่องอยากไปหาว่าเกิดทางนั้น ก็เลยเป็นเรื่องเรื่องของจิตคือกัน นี่ถ้าอยากเกิดทางเดียวกันพ่อจะเลยเกิดเป็นคน แต่นั้นเกิดขึ้นมามันจะคอยต่างกันอยู่กับผลกรรมหรือ บุญกรรมของตัวเองบุพเพกตบุญญาตาเจ้าของมีหน่อยหลายสำเร็จกับอาจารย์เยอะ แต่ผู้เกิดขึ้นมาก็ตายในท้องก็มี ออกมาก็ตายก็มีในระยะกำลังที่มาเกิดมองเห็นหมด ผู้คนได้ทำดีทำคุณงามความดีเลยไปสวรรค์ไปพรหมโลกมุนีไปสถานที่ที่อยู่ของจิตทั้งนั้น หรือไปอรูปภพ หรือไปถึงอุถึงโลกกุตระโลกก็ไป เห็นหมดละผู้ได้บัพในคำทศสุขรมานตกนรกกวิขีเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นนั่นมีมุมนั่นแก่นี่เห็นหมด เพราะว่าจิตใจมันเห็นจิตใจของกัน เราผู้ได้ที่อยากไปแล้วเนี่ยย่าน นี่ถ้าว่าอยากไปเกิดก็ดีที่มาสั่งคนดีอยู่นี่เห็นว่าโลกนี้เป็นโลกงาน ผีคนให้ไปเป็นให้ไปอยู่โลกต่างๆที่ผู้ที่ไปนรกเปรตและสุรกายกำเนิดเดรัจฉานก็มาสั่งอยู่ในมนุษย์นี่แหละ ผู้ที่ไปทะกรรมว่าประจรสวรรค์หกชั้นก็มาสร้างอายุในมนุษย์อันนี้แหละ ที่ไปอยู่ชั้นจาตุมตลอดจนถึงชั้นสุดท้ายชั้นที่หก ผู้ที่ไปเป็นพรหมโลกที่หกชั้นก็ มาสร้างอายุมนุษย์อันนี้ ผู้ที่ไปเป็นอรูปภพที่ชั้นนี้ก็มาสร้างอยู่ในนี้นี่เป็นโลกว่า จิตวิญญาณที่ไปอยู่ได้หมดว่าตั้งแต่เหตุพอ หรือผู้ที่ไปสู่โลกกุตตรโลกนะตั้งแต่โสดาสกิทาคานาคาหอดพระอรหันต์ ก็ไปจากมนุษย์โลกนี่แหละ นี่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นโลกกันนี่ผู้ที่บ่อยากมามาเฮ็ดมาเกิดใครก็อยากเกิดที่โลกที่ใจแล้ว เพื่อจังใจเขาอยากไปหาเกิดที่สมุน แต่ว่าคันเกิดดีเขาสะสมหาสมบุญกุศลได้เต็มที่แล้วก็ไปเกิดได้บ่เป็นหยัง อันนี้มันเป็นส่วนภายใน เราก็รู้เห็นว่าเรื่องสันไผสิบ่จะเกิดไผสิบ่จะดี ก็มาสร้างอยู่นี่มันโรงงานสร้างอยู่นี่ อายุสวรรค์ก็บ่ได้สร้างเป็นนางกินบุญเก่าคือสร้างอยู่ในโลกกันนี่ อายุพบโลกก็เป็นนางกินบุญเก่าอยู่นี่ อายุ อยู่ท่านใดก็ตามไปอยู่ใน อบายโลกด้วยกันนั่งกินกรรมเจ้าของซึ่งเคยมาทำอยู่ในมนุษย์โลกกันนี่ ถ้าหากเขามีจิตวิญญาณ ได้ถึงความสงบเรื่องสันมีญาณความรู้เกิดขึ้นเราเห็นแลนกันโอ้ยวุ่นวายเลย ผู้ลงไปนรกก็จะไปผู้ขึ้นมาจากนรกให้ส่วนหน้าส่วนหลังกันปานกันก็ตลาดสุด การเห็นจิตวิญญาณแต่มันยังเอาอยู่อย่างนี้ก็เหลียวพวกจิตของคนมันจะมาแลนส่วนกันให้ก็ยังให้ก็ยังเมาได้หลาย ในพระพุทธองค์คนเห็นพระเจ้าเกิดสลดสังเวชอยาก แนะแนวบอกวิธีการแก่เพื่อนมนุษย์ที่เกิดมาร่วมกัน ว่าเห็นแนวนี้มันจึงดีพระเจ้าได้ว่างหลักธรรมคำสั่งคำสอนไว้เพื่ออยากให้เฮายึดไปประพฤติปฏิบัติศีลธรรม เพื่อตัวเฮาเฮาเองให้ละว่าเพื่อเพิ่นออกเพิ่นมันได้มาแล้ว แล้วเพิ่นบอกไว้ อันนี้อยากให้พี่พี่น้าสั่นสำหรับหมู่เฮา ว่ามันว่าที่ดีแต่ทางโลกแนวเดียวทางธรรมบ่เกี่ยวดีแต่ทางธรรม อย่างเดียวทางโลกบ่เกี่ยวบ่ของเรานี่มันต้องอาศัย ซึ่งกันและกันถ้าบ่มีโลกธรรมมันก็มีบ่ได้ โลกก็หมายถึงร่างกายของเฮาเนี่ยตัวที่เป็นธรรมคือใจมาสิงสถิตอยู่ในร่างกายก้อนนี้ ร่างกายก้อนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องร่างของจิตเป็นที่อยู่ของจิตเรื่องร่างกายอันนี้ก็เป็นวัตถุของโลก เป็นธาตุดินน้ำไฟลม แล้วก็เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเป็นอรูปธาตุ นี่ต้องอาศัยกันอยู่แล้วการประพฤติปฏิบัติทุกๆครั้งก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน นี่อยากให้พี่นี่พี่นางแต่พวกเข้าไก่พี่หน้าพวกนั้นธาตุ เพื่อเสพลูกหรือวิธีอะไรในต้นที่เป็นบาปเป็นกรรมก็ อันนี้พวกเราลูกแน่จะปล่อยเรื่อยเถิดจนเกินไป พ่อที่แก่ที่ไขพ่อที่ลดที่ละออกให้น้อยเท่าไรยิ่งดี ปล่อยลดละไปที่นี่ที่น้อยแต่ทั้งกันไปจะไปสั่งยี่ว่าเท่าแม่แต่พยาสูบเพื่อให้ ห้ามไว้ว่าเป็นโรคเป็นภัย อาหารดีที่ได้หลายเพื่อห้ามต้องกินเพื่อของห้ามแต่มาตั้งวัดไม่ไม่คนนี้ แต่ละเพื่อยังสองกันยังว่าเยอะกันว่าโอ้ยังไงก็ ตำมาพุ่งมาสิ เป็นเป็นหมกแล้วก็สิว่ากินมันยังว่าอยู่เด้อ แต่ความจริงมันเพื่อประโยชน์ตัวเองฮะนี่มันเป็นประโยชน์อื่น ปลาลาปลาแดกมันนี่คนจะว่าว่านั่นแล้วว่าให้หมกหรือว่าพอใจเบิด เอามันจีกซาจีกซากินยังแต่จักก้อยปลาก้อยยังมันได้ซื่อ ลามั่วเดี๋ยวที่ซึ่งนำเขาหลดตัวที่ แต่ขอให้ว่าว่าให้พักเมื่อแล้วแต่จะมาตั้งมาเป็นไง สมมติจะเกิดพวกข้างการเขาไต่บางเขาพอในว่าที่เสียงว่าโลกน่ะโดนมีสิทธิ์ที่ตื่นแน่เลย มันเป็นอะไรตายไปแล้วจะพระคนจะพอตื่น เนี่ยให้แนะนำว่าให้พี่นี่ขึ้นหน้ามึงแม่พูดอะไรก็ได้ นี่แหละแนะนำมาว่าแนวทางเอาละก่อน